เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะสาวๆคงจะต้องระวังเรื่องการซื้อครีมให้มากขึ้นเพราะว่าล่าสุดทางกระทรวงสาธารณสุขได้จับแล้วสำหรับครีมเถื่อนที่อ้างสรรพคุณเกินความจริงนะคะที่สำคัญเป็นครีมที่ตักใส่กระปุกแล้วขายอยู่แถวปทุมธานีนี่เองนะคะ
อืม ก็ใช่ไง
ดังมากยี่ห้อนี้นะพี่ตั๊ก
ตอนนี้นะคะ นะคะต้องมาคุยกันเรื่องนี้หน่อยนะคะสำหรับตอนนี้ขอต้อนรับคุณประสิทธิ์ศักดานรงค์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีฮะ
ท่านคะ
สวัสดีค่
อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ
ะ
เออเป็นยังไงคะเรื่องนี้ผมมีคนร้องเรียนมาเยอะมีผู้เสียหายเยอะให้ท่านแจ้งหน่อยค่ะอธิบายหน่อย
สวัสดีครับ ครับ คืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้ครับ คือทางอย.เองอะนะครับ แล้วกับร่วมกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ ดูเนื่องจากว่าเครื่องสำอางที่ใช้กันอยู่ทั่วไปตอนนี้นะฮะ บางทีก็ได้คุณภาพ บางทีก็ไม่ได้คุณภาพ
อืม
บางทีตอนมาขอเลขจดแจ้งก็ขอถูกต้อง
ครับ
แต่
ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าคุณภาพเขาลดลงไปหรือเปล่า
อืม
ทีนี้อย่างบางคนเนี่ยนะฮะที่ใช้เนี่ยเกิดอาการแพ้
อืม
ซึ่งแพ้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะแจ้งเรามาได้นะครับตามสายด่วน หนึ่งห้าห้าหก นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างบางคนเนี่ยมีความมั่นใจว่าผ่านอย.แล้ว จริงๆการผ่านอย.เนี่ยเป็นการตรวจสอบเบื้องต้น
อืม
นะครับว่า
อืม
ไม่น่าที่จะมีการแพ้
อืม
แต่นอกจากนั้นยังมีการแพ้เฉพาะบุคคลได้ด้วยเช่นกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเเวลาจะใช้ทุกครั้งนะครับ เครื่องสำอางทุกชนิดเนี่ยอยากให้ทดลองใช้ก่อนนะครับ ทาบริเวณท้องแขนก่อน
ค่ะ
ท้องแขนหรือคอนะคะตรงตรงตรง
หรือคอครับผม
อืม
เนื้อที่อ่อนค่ะ
ครับผมแล้ว
แล้วอย่างนี้เอ่ออาการแพ้ที่เกิดขึ้นเนี่ยรุนแรงมากไหมคะ
แล้วแต่ครับบางคนแพ้มากบางคนแพ้น้อยฮะยากอย่างบางคนถ้าแพ้มากเนี่ยนะฮะก็จะเกิดอาการเป็นผื่นชัดเจนแต่ถ้าเกิด
ค่ะ
อืม
แพ้น้อยๆอาจจะเป็นผื่นเรื่อยๆนะครับ
จิ๊บจิ๊บนะคะ
อืม
แล้วเคยมีแบบอันตรายถึงชีวิต
แต่
ถึงชีวิตมีไหมฮะ
เลยไหมคะ
คืออย่างนี้ครับณตอนนี้ยังไม่ได้พบนะครับ
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าสะสมไปมากๆ
ค่ะ
และแอบใส่สารบางตัวเข้าไปเนี่ยยังตอบ
ค่ะ
อืม
ไม่ได้นะครับ
อืม ครับ
สาเหตุเนื่องจากว่าถ้าบอกว่าขาวใสภายในข้ามคืน
นี่แหละอัน
นะครับหรือ
น่ากลัว
นี้แหละโฆษณาเกินจริงนะคะ
อะไรเนี่ย ครับ คือคือถ้าเป็นการโฆษณาเกินจริงครับพี่ตั๊กอย่างแรกเนี่ยเรามองก่อนเลยนะว่าเป็นไปไม่ได้หรอก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องนำพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าเอ๊ะมันเป็นยังไง
เฮ้ยอีบ้า
อืม
และที่สำคัญเนี่ยคงไม่มีครีมไหนในโลกนะฮะสามารถ ขาวได้หรือ
รวดเร็วขนาดนั้น
รวดเร็วภายในข้ามคืน
ค่ะ
อืม
เราต้องสังเกตก่อนเลยว่าอาจจะต้องเจือปนสารใดเข้าไป
ซึ่งอันนี้รู้สึกจะมีสารประหลอดแต่จริงๆเนี่ยคงต้องแจ้งนิดนึงนะคะว่าเนื่องจากพี่ก็รู้เรื่องครีมอยู่บ้าง
ครีม
ค่ะ
ครีมทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ชั้นนำเนี่ยซึ่งทุกคนมีสิทธิ์จะจะแพ้อาการแพ้ต้องมีบ้างแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนเปอร์เซ็นต์มากเนี่ยจะแพ้เพอบวมแดงอันนี้ก็เป็นที่สังเกตว่าอาจจะมีสเตียรอยด์หรือสารประหลอด
ครับ ครับ
ก็สเตียรอยด์
ถูกไหมคะ
ครับหรือหรือไฮโดรควิโนน
อ๋อลักษณะนั้น
ส่วนพรีเซนเตอร์ครีมนะฮะครีมตัวนี้
ครับ
ไอซ์
น้องไอซ์อภิสดาเนี่ย
น้องไอซ์เป็นไงเราจะยังไงฮะ
ออกมาบอกว่าไม่รู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจะต้องดูแลเออจริงๆอีกหน่อยจะรับงานอะไรจะต้องดูรายละเอียดตอนนี้คือดาราเนี่ย
ต้องดูค่ะต้องดูต้องดู
เนาะ
ไปรับถือครีมกันเยอะต้องยอมรับ
เออ
ใช่
มันคือดาราเนี่ย
พรีเซนเตอร์อย่างเขาจะโดนไหม
จะโดนอะไรไหมฮะ
เออ
คืออย่างนี้ฮะ WOODY คือเรื่องของเรื่องนะฮะพรีเซนเตอร์คือส่วนของพรีเซนเตอร์
ครับ
เขาเขาขาดเจตนาเขาไม่ทราบ
ครับ
อืม
ถูกไหมฮะถ้าเขาทราบแล้วก็ไปทำนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อืมค่ะ
ครับ
อืม
แต่อย่างของไอซ์เนี่ยชัดเจนว่าเขาไม่ทราบ
เขาไม่ทราบเลย
เพราะฉะนั้นเขาไม่ผิด
อืม ไม่
อืม
ใช่ไหมฮะไม่เกี่ยวข้องเพราะไม่อย่างนั้นต่อไปใครมาขอใครเป็นพรีเซนเตอร์กันก็โอ้
เกี่ยวข้องค่ะ อืม
ก็ต้อง
ลำบากใจ
ก็โดน
ระวังเนาะใช่
กันน่าดูครับผม
อ่ะให้ให้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ
มันเป็นอะไรอ่ะคุณคุณ WOODY มันเป็น
คืออย่างนี้คืออย่างนี้ ผมให้ดูดูดูยี่ห้ออันนี้ฮาดะเราทราบกันอยู่แล้ว
เขาดังด้วยใช่ไหมฮะ
สามเดือนที่ผ่านมาผมเห็นในโซเชียลมีเดียดาราพริตตี้โน่นนี่นั่น
ดังมาก
ชูกันเยอะมากเพื่อจะโฆษณา
อ๋อ
และดูดูด้านข้างนะฮะ ดูด้านข้างเนี่ย มันจะเป็นข้อความซูมเข้าไปอีกครับ มันเป็นข้อความภาษาญี่ปุ่น เป็นข้อความภาษาญี่ปุ่น
อ๋อ
ซึ่ง
อืม
ซึ่งคนที่ซื้อไปก็คงคิดว่า อ๋อ มันมาจากญี่ปุ่นแล้วปรากฏว่าผมเห็นทางด้านหลังเนี่ย
มาจากญี่ปุ่น
เขียนว่า
ค่ะ
manufactured by Yuta Hada Company Limited
เออ
specially formulated by Yaha Hada in Japan expiry three years เขาบอกว่าสูตรเนี่ยเหมือนกับปรุงทำที่ญี่ปุ่น
อืม
อืม
ปรากฏว่านะฮะทางนี้ไปสืบมาไม่ได้
ไม่มี
ปทุมธานีนี่ไง
ปทุมธานีใช่ไหมฮะ
ปทุมธานี
ปทุมธานี
ปทุมธานีนี่ไง
เออ
ตักอยู่ป๊อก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 
อย่างนี้ เดี๋ยวก่อนมันเลยเป็นที่สังเกตนะฮะคุณปอยนะฮะเลย
อืม
แล้วอย่างนี้มันผ่านมาได้ยังไงในเมื่อมันมันก็ทำกันอยู่หลังบ้านเนี่ยกวนมาแล้วก็ไปแปะออกมาอย่างนี้แสดงว่ามันผ่านออกมาได้หรือหรือหลอกลวงอันนี้อาจจะต้อง
เออ
อย่าง
ชี้แจง
อย่างนี้ครับพี่ตั๊กคือเรื่องของเรื่องนะครับก็คือว่าเขาขอผลิตไว้ที่หนึ่งคือในเขตสะพานสูงนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งเป็นที่ที่มีมาตรฐานนะครับในการผลิตแต่ปรากฏว่าพอเราไปตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่เป็นความจริง
ค่ะ อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยดูว่าเอ๊ะทำไมคุณไม่ผลิตในที่ที่คุณมาขออนุญาต
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็เป็นความผิดอีกอีกกระทงหนึ่งแน่นอนแล้วเอ่อเรื่องที่เมื่อกี้เนี่ยนะฮะที่ทาง
โอ้
WOODY พูดเนี่ยนะครับคือตรงนี้ตอนที่เข้าไปทำการจับกุมนะครับก็ได้พูดคุยกับทางเจ้าของนะฮะน้องผู้หญิงเจอฮะเจอ
ครับ เอาเจอเจ้าตัวเลยเหรอเป็นเป็นผู้หญิงอายุเท่าไหร่ประมาณนี้
เป็นผู้หญิงฮะเป็น ประมาณสักน่าจะไม่ถึงประมาณสักสามสิบเต็มที่
โอ้โหเด็กๆเดี๋ยวนี้เขา
นะฮะเต็มที่เกือบ
เด็กๆเดี๋ยวนี้เด็กๆแล้ว
เป็นทำ
สามสิบ
ค่ะ
ธุรกิจ
อืม
นะครับ
อืม
เอ่อตอนพูดคุยเขาก็ยอมรับนะฮะยอมรับณจุดเกิดเหตุเลยว่าที่ WOODY พูดเมื่อกี้นะฮะว่าโฆษณาเป็นภาษาญี่ปุ่นหรืออะไรต่ออะไรเนี่ย
อ่า
นี่คือภาพภาพเจ้าของเหรอ
นะฮะ ครับ
อ่าอ่าอ่า
ครับครับทางซ้ายฮะคนทางซ้ายครับ
ว่า
ค่ะ
ผม
นางหน้าตาดีนะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
เออ
เออนางหน้าตาดีอยู่
ตรงนั้นนะฮะ เขา
ค่ะ
แต่นี่ไอซ์นี่ไม่ใช่นี่ไอซ์นะเออ
ยอมรับ เออนี่ไอซ์ไม่เกี่ยวฮะ
เมื่อกี้นี่ไง
อ่ะอ่ะ
ค่ะ
นะฮะ
อ่ะสรุปว่าเธอเธอยอมรับว่า
ยอมรับว่านั่นเป็นความคิดของเธอเองเป็น marketing ของเธอ
อ่
อ่า
เองซึ่งตรงนี้ผิด
ค่ะ
าอันนี้อันนี้
แน่นอน
แล้วแล้วทราบมา
คือเกินจริง
ครับ
ว่าตอนไปบุกจับเนี่ยคือทราบว่ามีส่วนผสมในสิ่งที่ต้องห้ามด้วยใช่ไหมคะ
อืม
คืออย่างนี้ครับตอนนี้เองเนี่ยผมให้ทางอย.ส่งมายังกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ค่ะ
กำลังตรวจสอบด่วนนะครับ
ต้องแยกออกมาว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเราอยากรอผลจากกรมวิทย์ก่อน
อืม เขาเขาเขาจะแยกได้เขาจะรู้เลยอย่างนั้น
แล้ว แล้วอย่างนี้คือคือจะมีสารอะไรที่ต้องห้ามบ้างอะคะ
อู้เยอะเลยครับเยอะเลยอย่างอย่างเอ่ออย่างปรอทก็ห้ามนะ
อย่างเช่น ค่ะ
ซึ่ง
ครับ
อ่า
ห้าม
ไฮโดรฟีโนนก็ห้ามนะครับ
ค่ะ
อืม
เอ่อโดยเฉพาะในส่วนสุดแล้วแต่ฮะไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เองก็ต้องใช้ได้ไม่ไม่เกินสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูรายละเอียดอย่างเชิงลึก
อื มขั้นตอนมันเยอะขั้นตอนมันเยอะ
คือเอาง่ายๆคือ
ครับผม
ค่ะ
เวลาจะซื้อครีมอะไรก็กรุณาสติอะ
เออต้องดู
บางทีคนเราไปมันเยอะเหลือเกินทุกวันนี้
ไม่บางบางทีก็อาจจะเชื่อถือพรีเซนเตอร์ซึ่งก็เป็นไปได้เพราะงั้นเรานักแสดงอาจจะต้องกลั่นกรองหน่อยนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วเราในฐานะสื่อมวลชนก็ต้องมีหน้าที่กรองให้ด้วยระดับหนึ่ง
กรองก่อนที่จะ
นะแต่แต่แต่จำไว้เลยผมว่าผมเห็นหลาย
ข่าว
ๆ หลาย ๆ แบรนด์แล้วอ่ะพูดตรงๆ
อืม
คุณต้องดูดีๆ เวลาผมดูผมดูยังไงรู้ไหมไวยากรณ์ภาษาอังกฤษหลังฉลาก
อืม
ingredient สะกดผิดหมด
แล้วถ้าเป็นภาษาไทยทั้งหมดล่ะ
ภาษาทั้งหมด
ก็คือผลิตในบ้านเรา
อ่ะแล้วก็ต้องเช็คสิว่าจดทะเบียนที่อย.หรือเปล่า
อ่าต้องดู
แล้วถ้าเกิดคุณอยากรู้มากกว่านั้นก็ไปที่โรงงานไปดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือให้ทางอย.จัดการให้คืออย่างนี้
ถูก
เมื่อเช้าเนี่ยผมเพิ่งดาวน์โหลดแอปพลิเคชันล่าสุดนี้มา
ค่ะ
ผมเพิ่งรู้ว่าอย.มีแอปแล้ว
มีแอป
ชื่อว่าอย.
อ่า
Smart Application นะครับ
อ่า
คุณสามารถไปโหลดได้นะฮะที่เนี่ยแหละที่ App Store
ดีดีดี อันนี้
O R Y O R Smart Application ร้องเรียนได้เลย หรือไม่ก็โทรไปที่
ค่ะ
หนึ่งห้าห้าหก นะไปที่เว็บไซต์ของเขานะฮะหรือว่าเข้าไปที่แอปก็ได้แล้วแต่นะครับ
ค่ะ อันนี้ อันนี้เราแจ้งได้ไหมถ้าเราเจอครีมที่สงสัยว่าเอ้ยมันทำไมมันน่ากลัว หรือมันมีสารต้องห้ามอะไร จะแจ้งได้ไงคะ
แจ้งได้ตลอดเวลาครับ
ครับ
แจ้งไปที่
สายด่วนสายด่วนหนึ่งห้าห้าหก
อืม
หนึ่ง
นะครับ
อ๋อหนึ่งห้าห้า
ห้าห้าหก
ได้ได้ตลอดเวลาครับ
หก ค่ะ
อย่างนี้ถ้าสมมติคนบางคนเออคู่แข่งมาแกล้งกันเองล่ะ
เออ เป็นไปได้ไหมฮะ
โอ้อย่างนี้ผมถือว่าเป็นการช่วยกันตรวจสอบนะครับให้กับผู้
ครับ
อืม
บริโภค
เยี่ยม
แล้วเขาผิดจริงไหมฮะ ถ้าเกิดผู้แข่งมาแกล้งเขาอาจจะไม่ได้ผิดจริง
ถ้าไม่ผิดจริงคนที่มาแจ้งก็ก็ก็ต้องผิด
คือ
อ่
นะครับ
ณวันนี้ต้องต้องยอมรับว่ามีคนไอ้ครีมตัวเนี้ยมันดังดังซะเหลือเกิน
าให้เป็นที่รู้ มันดัง
แต่มันแปลกตรงที่ว่าบางคนบอกอู้ฮาดะฮาดะไปหาซื้อที่ญี่ปุ่นตอนนี้ญี่ปุ่นไม่มีวีซ่านี่ไปที่ญี่ปุ่นอะ
เออไปไม่
หาฮาดะโตเกียวนาบิ
ให้ฮาดะอะไร
เนี่ย
หาไม่เจอ
ฮาดะ
มันแดงเพราะหาฮาดะไม่เจอนี่ไงที่ญี่ปุ่นนี่ไง
ก็ใช่ไง
เออ
ฮาดะ where is ฮาดะอู้คนญี่ปุ่นตกใจฮะ
เออ ใครที่คิดจะโกงประชาชนอะไรแบบนี้คุณหยุดซะ
ต้องดู